สวัสดีค่ะ pick a card ในวันนี้นะคะ ใครรับบทคลั่งรักคุณในตอนนี้นะคะ สวัสดีพลังงานกองที่หนึ่งเดี๋ยวเราขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ในวันนี้คุณรู้สึก นึกคิดอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูหน้าไพ่นะคะ ดูสนุกสนุกนะคะทุกคนมันอาจจะไม่ตรงหรือหรือตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ นะคะ พลังงานคุณในวันนี้เดี๋ยวขออีกสองใบนะคะ ตอนนี้จิตวิญญาณคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวขอเช็คกันหน่อย โอเค พลังงานของคุณในวันนี้นะคะ คุณรู้สึกว่านะคะ ณ โมเมนต์นี้นะ มันคุณรู้สึกว่าคุณมาถึงจุดที่คุณรับได้เนี่ย crown chakra นะคะ ก็คือเหมือนเป็น the unlimited self ก็คือเหมือนกับว่า คุณเนี่ยมาถึงจุดที่ฉันรับได้ทุกอย่างแล้วนะคะ มันเป็นพลังงานที่มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ กับสถานการณ์รอบตัวดีขึ้นนะคะ และมีความไมตรีต่อคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เขาอาจจะเคยทำร้ายหรือเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ คุณรู้สึกมันมีความรู้สึกอยู่แวบหนึ่งว่าคุณรู้สึกอยากให้อภัยนะ แม้มัน แม้มันก็ยากแล้วก็ฝืนใจอยู่เหมือนกันนะคะ Soul Star Chakra หมายถึงว่า จิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันเหมือนหลอมรวมอะไรสักอย่างนะคะ อาจจะเป็นความผิดหวัง ความเจ็บปวดที่ได้รับนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยเหมือนมีความรู้สึก หรือสัญชาตญาณบางอย่างมาคอย protect นะคะ เหมือนมันมีสร้างเกราะอะค่ะมา protect ตัวเองนะคะ เหมือนมีการ์ดมีคนเฝ้า อยู่ตรงนั้นนะคะ มี gatekeeper อยู่ตรงนั้นนะคะ เฝ้าประตูจิตวิญญาณเอาไว้เลยไม่ให้ใครแบบ เข้ามาทำร้ายคุณได้อีก หรือทำให้คุณเสียใจได้อีกนะคะ พลังงานของคุณน่าจะประมาณนี้นะในกองนี้ เดี๋ยวเราไปดู ใครกำลังจะเข้าอ่า ใครกำลังจะรับบทคลั่งรักคุณ ใครกำลังจะมาคลั่งรักคุณในตอนนี้ดูสนุกสนุกนะคะ มันอาจจะเป็นมโนจิตของชาวเรานะคะ อย่าไปคิดซีเรียส เพราะว่ามันเป็นการดูรวมนะ เดี๋ยวไปดูหน้าไพ่กันมันจะตรงหรือไม่ตรงได้นะคะ อย่าซีเรียสนะคะ ถ้าดูแบบซีเรียสแก้ปัญหาได้จริงนะคะ เป็นดวงของตนเองแนะนำดูส่วนตัวนะคะ เชื่อผ่านมาหลายดวงความรักแล้วปลดล็อกกันไปแล้ว รายละเอียดใต้คลิปนะคะ คนหนึ่งก็ประมาณเกือบสองชั่วโมง สามชั่วโมง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คือถูกมากนะ คิดว่าสร้างบุญกุศลกันนะคะ เชื่อไม่ได้ดูเป็นอาชีพหลักนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไหวนะคะ ถ้าไม่ไหวเราจะแจ้งอีกทีนะคะ หน้าไพ่ในวันนี้นะคะสำหรับ คนที่รับบทคลั่งรักคุณใน pick a card หัวข้อวันนี้ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ หน้าไพ่แบบ แบบ สายรุกมากอ่ะคนนี้คุณนะคะ มันอาจจะเป็นมโนจิตเรานะ <laughs> จริงๆนะคะ คือหน้าไพ่มันสายรุกมากๆนะคะ คือคนนี้ เหมือนอารมณ์เหมือนรอตะตะครุบเหยื่อเลยอะนะคะ เหมือนแบบ เหมือนรอตะครุบเหยื่อจริง นะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินได้ด้วยนะคะ เป็น มังกรพฤษภพฤษภมังกรกันนะคะ ออกแนวหลงไหลอะบอกเลยส่องทุกวันนะคะ คนคนนี้เขารอจังหวะนะ แล้วก็ไม่รีบร้อน พลังงานหน้าไพ่เหมือนรอตะครุบเหยื่ออย่างที่บอกนะคะ แล้วก็จริงๆเขามีคนคุย เขามีคนคุยคุยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อาจจะแบบเดียวกับคุณนะคะ คุณก็อาจจะมีคนที่คุยด้วยเหมือนกัน แต่แต่นะคะ เขาสามารถ หน้าไพ่บอกว่าเขาสามารถทิ้งทุกคนที่เขายังไม่ได้ ชัดเจนนะคะ กับใครนะคะ คือเหมือนกับว่าก็แค่คนคุยแต่เขาสามารถทิ้งทุกคนได้เพื่อคุณเลยนะ ถ้าเกิดเป็นหน้าไพ่นี้นะคะ หนึ่งถ้วยมันเหมือนกับคุณเขารู้สึกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขาเหมือนรู้สึกว่าเหมือนคุณคือรักแรกพบของเขานะคะ เขาชอบ ความเป็นตัวคุณจริต อะไรทุกอย่างที่เป็นคุณเขาชอบหมดเลยนะคะ แล้วก็ ออกแนวแบบว่าส่องทุกวันแล้วก็หลงไหลด้วย ไม่น่ามีโพสต์ไหนนะที่เขาจะไม่รัว หัวใจให้นะสำหรับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะ แฮงแมนก็คือเหมือนอาจจะเป็นชาวชาวมีนได้ด้วยนะคะ แล้วก็คนคนนี้รู้ดีว่านะคะ คุณเนี่ยอาจจะไม่เปิดใจง่ายๆแน่ๆ ไม่ คือคุณเป็นคนไม่ง่ายแน่ๆนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่จีบยากแหละนะคะ มันยิ่งทำให้เขาแทบบ้าเลยนะตอนนี้นะคะ คือเขามั่นหน้าเหมือนกันนะ แต่ก็มีความกังวลนะคะ แล้วก็ แอบใจฝ่อ บ้างทุกครั้งที่เขาเจอหรือเห็นหน้าคุณนะคะ ไม่ว่าจะเห็นในโซเชียลหรือว่าไม่ว่าจะเห็นตัวจริง คือใจฝ่อนะคะ ใจบางไปเลยนะคะ ด้วยอาจจะแบบแพ้ทางแบบสเปคแบบนี้นะคะ แต่ก็แอบส่องตลอดเวนะคะ แล้วก็อาการเนี่ยมัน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 เหมือนมันเริ่มหนักนะคะ อาการมันเริ่มหนัก คือคุณนึกออกไหมแบบ นึกสถานการณ์แบบนี้นะ เหมือนถือเหมือนเด็กอะถือขนมสองอันอยู่ในมือแล้ว มือซ้ายมือขวา แต่แบบ หัวเนี่ยยังหันไปหาอีกอีกหนึ่งขนมอะเออ เหมือนประมาณนั้น เหมือนเขาก็มีคนคุย แต่ว่ามันมันยังไม่ถูกใจเท่าคุณอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ยังเหม่อลอย อาการเริ่มหนักนะคะ แล้วก็ เออเขารู้ตัวด้วยนะว่าคุณก็มีคนชอบเยอะนะคะ มีคู่แข่งเยอะนะคะ แต่คนคนนี้มั่นหน้ามากๆนะคะ คือแบบ คิดว่าฉันชนะอะเปิดหมด เนี่ยคุณเห็นไพ่เดอะซันไหม ที่เนี่ยผู้หญิงผู้ชายนะคะ คือเปิดโหมดคือแบบว่าเขาอยากแบบครอบครองคุณ ไม่ใช่แค่ ร่างกายนะคะเขาอยากครอบครองทั้งตัวและหัวใจนะคะแบบประมาณว่ามี มีการอาจจะมีการจินตนาการสิบแปดบวกไปแล้วด้วยนะ คุณเห็นหน้าไพ่ The Sun ใช่ไหม <laughs> คือแบบว่า กองนี้มันแบบ โอ้มันแบบว่าเขาคิดไปไกลมากๆแล้วนะคะพร้อมรวบหัวรวบหางนะคะอย่าเผลอไปอยู่ในโมเมนต์ ที่เป็นสองต่อสองเด็ดขาดนะคะคุณไม่รอดแน่ๆหรือแบบอย่าเผลอไปแบบ touch นะคะแบบสัมผัสนะ skin touch หรืออะไรแบบเนี้ย เขารู้สึกมากๆนะคะคนนี้นะคะแล้วก็ เขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเวลาที่เขามองคุณนะคะเขาไม่สนนะคะว่าเขาจะไม่ถามถึงอดีตเขาจะไม่ถามว่าคุณเคยรักใครมานะคะคุณเคยมีใครมามีแฟนมากี่คนเขาจะไม่สนใจตรงนั้นเลยนะคะเขาจะอยู่กับโมเมนต์ตรงนี้ จินตนาการของเขาตรงนี้นะคะเขายอมรับได้ทุกๆอย่าง แล้วก็ตอนนี้รออย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รออย่างใจจดใจจ่ออะมากๆเลยนะคะแบบขนลุกแทนนะคะแล้วก็เขาพร้อมมากๆนะคะเขาพร้อมมากๆในทุกๆด้านนะคะคนนี้แบบมีพร้อมทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นคือคุณอยู่กับเขาคุณไม่เดือดร้อนแน่นอน หากคุณให้โอกาสเขานะคะ เนี่ยเอาเราเขาก็แบบประมาณว่าเดี๋ยวเขาแปลแป๊บ เออเขาบอกว่า เขามีข้อความว่า เขายังฝันถึงตลอดรอคอยและอยากให้มันเป็นจริง คุณเหมือนสิ่งที่นะคะจักรวาลได้จัดสรรมาให้กับเขาแล้ว ดังนั้นนะคะเขาจะไม่ยอมให้มันหลุด ลอยไปหลุดมือไปอย่างแน่นอนค่ะสำหรับกองที่หนึ่ง หากจักรวาลจัดสรรให้คุณแล้วนะคะก็อย่าให้หลุดลอยไปนะหากมันยังเป็นเพียงจินตนาการที่คุณวาดฝันเอาไว้นะคะก็ขอให้มันเป็นจริงโดยเร็ววันหรือว่าเจอคนที่เหมาะคนที่ใช่คนที่มันถูกใจนะคะถูกจริตนะคะแล้วก็เป็นของกันและกันเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะชาวพลังงานกองที่สองในวันนี้เดี๋ยวเราวันนี้เราไปเล่น pick a card หัวข้อใครกำลังจะมารับบทคลั่งรักคุณตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คพลังงานของชาวเราก่อนนะคะว่าวันนี้คนที่เลือกกองนี้พลังงานในใจคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะก่อนที่จะเข้าเนื้อหา คุณได้ The Evolution นะคะ Fire แล้วก็ Forest Feather Friend คุณเป็นที่รักนะคะ พลังงานในใจของคุณตอนนี้นะ โมเมนต์จุดนี้นะ ลึกๆนะคะ ตอนนี้พลังงานคุณเกินต้านมากนะ เกินต้านมากๆนะคะ คือฉันมีความรู้สึกว่าคุณตกผลึกอะไรได้หลายๆอย่างแล้วนะคะ สำหรับการใช้ชีวิต การเรียนรู้ผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ คนที่ยังคงอยู่และคนที่ออกไปจากชีวิตหรือจบไปแล้ว หรือคนที่หมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วนะคะ คุณคิดว่าณจุดนี้มันคือการปฏิวัติตัวคุณเองแล้วนะคะ ให้หลุดออกจากกรอบที่คิดว่าฉันจะดีกับทุกคน แต่ตอนนี้คุณตกผลึกและรู้ซึ้ง realize แล้วนะคะว่า การดีกับทุกคนมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกตรรกะเสมอไป ไม่ใช่สิ่งที่แบบ เหตุเป็นเหตุและเป็นผลที่ถูกต้องเสมอไป เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าการที่จะดีกับใครสักคนต้องเป็นคนที่คู่ควร คนที่สมควรจะได้รับนะคะ หรือคนที่เห็นคุณค่า คนที่ดีกับคุณนั่นเองนะคะ หรือคือแต่จริงๆคุณ เอ่อในในจุดนี้คือคุณมองว่าคุณยินดีมอบความดีนั้นไปก่อนนะ คือคุณยินดีที่จะให้ก่อน ไม่ใช่รอรับอย่างเดียว เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่ตลอดไปสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นค่ามันเลยนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่ pick a card วันนี้ดูสนุกสนุกนะคะ มันอาจจะเป็นแฟนทิปมโนจิตของชาวเราก็ได้นะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้ซีเรียสนะคะ ถ้าอยากดูแบบซีเรียสแก้ปัญหาได้จริงนะคะ เป็นดวงตนเองแนะนำดูส่วนตัวนะคะ เชอแก้ปลดล็อกมาหลายดวงแล้วนะคะ ก็ รายละเอียดใต้คลิปนะคะ รับวันละไม่เกินสี่นะคะ เพราะมันใช้พลังงานเยอะ หน้าไพ่ในวันนี้นะคะ คนหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงนะที่เฉลี่ยดูนะ ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ถือว่าถูกมากนะคะ สร้างบุญกุศลร่วมกัน จะไม่ได้ดูเป็นอาชีพหลัก นะคะ Queen of Cups แล้วก็ Page of Swords นะคะ คุณหรือ เอ่อเขานะคะ ไม่ใช่คุณนะคะ คือเขาอาจจะเป็น คุณเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ ธาตุไฟก็จะเป็น ไม่ใช่สิ ธาตุดิน เออ คุณหรือเขาอาจจะเป็นธาตุดินนะคะ พฤษภ มังกร แล้วก็กันนะคะ หน้าไพ่ โอ้โห หน้าไพ่แบบเป็น เป็นนางพญามากๆอะค่ะ นะ หน้าไพ่แบบใครรับบทคลั่งรักคุณคน คือเขาให้คุณแบบ โอ้โห เป็นนางพญา สุดๆนะคะ นอกจากเป็นชาวธาตุดินแล้วยังอาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะเนี่ยมันขึ้นเป็น อาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ตอนนี้ถ้าจากหน้าไพ่นี้ ล้ำมากนะคะ คุณอยู่เหนือมากๆนะคะ ถ้าเขาเป็นแฟนในจินตนาการก็คือคุณอยู่เหนือ มากๆนะคะ คุณแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้กับคนคนนี้เลยนะคะ ประหนึ่งราชินีนางพญา อืม เจ้าแม่นะคะ คือมัน อารมณ์มันประมาณว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงที่เขาหลงคุณมากๆ หรืออาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นอะไรประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ คือแบบตัว คือแบบเหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าตัวตัวเขาอยากกินนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ย คือได้หมดอะ เออ คือเหมือนคุณแค่แบบอ้อนนิดเดียวเลเวลหนึ่งอะ ก็คือได้ทุกอย่างเลยนะไพ่นี้นะคะ เขาหลงใน เขาหลงอะไรหรอ เขา เขาคลั่งอะไร เขาคลั่งในลีลา ท่าทาง ทุกอิริยาบถของคุณ มันดู เย้ายวนไปหมดเลยอะค่ะ แบบสะกดอะ เหมือนดั่งแบบมีมนต์สะกดอะนะคะ เนี่ย อืม นะคะ หรือคุณแบบประมาณว่าแค่ส่งสายตา แค่มอง โทษนะคะ แค่มองอะ เขาแทบจะมากองอยู่ตรงหน้าแล้วอะ เออ เอ๊ะ เรามโนจิตทิพย์กันเกินไปไหม แต่ไพ่ขึ้นแบบนี้จริงๆนะคะ หรือชาวเรากำลังตกอยู่ในห้วงแห่ง จินตนาการกันอยู่หรือเปล่า คือมันมีคนแบบนี้จริงๆใช่ไหม อะไรอย่างนี้ แบบช่วยบอกเชิญหน่อย แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ ไพ่มันขึ้นแบบนั้นนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคนคนนี้ ฝ่าฟันมาทุกๆด่านแล้วนะคะ แล้วก็เข้าวินชนะ หมดนะคะ อืม ชนะใจคุณไปแล้วเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมอบแทบเท้าเห็นไหมคะ หกเหรียญ หก of Pentacles เนี่ย โอ้โห แบบหมอบแทบเท้า ฉันยอมเขาประมาณนี้เลยอะ เออ มันบอกไม่ถูก มันคงเป็น เชิญเหมือนรู้สึกเหมือนพลังงานมันเป็นแบบบุพเพสันนิวาสหรือไม่ก็ตามกันมา อืม ตามกันมาเกิดอะ ตามกันมาเจอ ยังไงก็ต้องเจอ คือโดนนิดเดียว spark ขึ้นเลยอะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะ คือมันเหมือนกับว่า อืม มันยอมอะ ยอมแล้วก็รักมากมายขนาดนี้จริงๆนะคะ คือสิบถ้วยมันเหมือนกับ อืม เขามี สิบแปด บวกที่ perfect มากๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็น physical เป็น เป็นสัมผัสทางกายภาพ นะคะ หรือเซ็กส์นั่นแหละ อ่ะ เธอจะอ้อมทำไมนะคะ คือเซ็กส์นั่นแหละนะคะ ก็คือ เราก็พูดกันได้เนอะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วเนอะนะคะ คือคนนี้เต็มสิบไม่หักนะไพ่นี้นะคะ และไม่เคยขาดเลยด้วย ไม่ได้ทะลึ่งนะคะ คือตามหัวข้อนะ เออ เขาไม่ขาดเรื่องตรงนี้ เขาแบบ เขาคลั่งไคล้ ใน ใน คือคือให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นแหละเอาง่ายๆนะคะมันเหมือนมีผีเสื้อแบบบินอยู่ในท้องอะวันวันอัพสอดคือแบบเหมือนบีมีผีเสื้อบินอยู่รอบตัวบินที่เขาชอบพูดว่าโอ้เหมือนผีเสื้อมวนอยู่ในท้องอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะคะคุณก็แบบไม่แพ้กันเลยนะคะมันเข้ากันได้ดีมากๆนะคะเป็นความแบบสมบูรณ์แบบอิ่มเอมมากๆนะคะแล้วก็ มันเกินคำว่าคลั่งรักแล้วนะกองเนี้ยนะคะ เก้าไม้เท้ามันเกินคำว่าคลั่งรัก แล้วนะคะ คือเขาจะปักหลักแล้วล่ะนะคะไม่ไปไหนอีก โมเมนต์นี้นะคะโมเมนต์นี้ โมเมนต์นี้เป็นดั่ง เงา <laughs> เป็นดั่งเงาอุ้ยขนลุกไปหมดนะคะเป็นดั่งเงาเฝ้าติดตามเลยเชียวแหละนะคะ สำหรับกองนี้กองที่สองนะคะคือ คือเป็นพลังงานที่เขายอม สยบให้กับคุณทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะ คุณจะทำอะไรคุณอยู่ที่ไหนนะคะคือเอาง่ายๆว่าเช้าถึงเย็นถึง อืมนะคะแต่ว่าเชอก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น ตลอดไปไหมแต่หน้าไพ่อะมันขึ้นว่า ตลอดนะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันมีสัมผัสของบุพเพสันนิวาสมันเป็นกลิ่นอายอะกลิ่นอายบุพเพสันนิวาสอะนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ขึ้นถึงขนาดแบบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเออความรู้สึกมันเหมือนกับ มันรู้สึกว่าเป็นเป็นเงาติดตามกันมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบโอ้โห เป็นคู่คือมันอาจจะมีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่นะคะทำให้คุณรู้สึกถึงมันได้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสิ ขอเนี่ยจะได้รู้กันไปเลยนะคะว่าบุพเพไหมโอเคนะคะความรักของเขาไม่มีเงื่อนไข ไร้ขีดจำกัดนะคะความรักของเขาไม่มีเงื่อนไขไม่มีขีดจำกัดใดๆนะคะมันประกอบสร้างมาจากส่วนลึกของเขาจริงๆคนคนนี้บูชาความรักมากกว่าสิ่งใดนะคะหรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ วิพลังงานนี้ละมุนลึกจริงๆนะคะหากมันเกิดขึ้นกับคุณ นะคะมันเป็นความโชคดีแบบหาที่สุดไม่ได้เลยนะนะคะยินดีด้วยนะแล้วก็หาก คุณกำลังตามหาสิ่งนี้ตามหาอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้อยู่ขอให้ได้พบเจอกันเร็วๆถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะคุณต้องได้สัมผัสนะคะได้ทัชนะคะได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะชาวพลังงานกองที่สามนะคะเดี๋ยวเราไปเช็ค พลังจิตวิญญาณคุณในวันนี้กันก่อนนะคะว่าจะมีอะไรสื่อออกมาบ้างนะคะในตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรก่อนที่เราจะไปเล่น pick a card นะคะ หัวข้อในวันนี้ใครกำลังจะเข้ามารับบทคลั่งรักคุณนะคะ Chia tarot นะคะ แม่หมอชื่อเชอนะคะ ช่องชื่อเชีย เชียเป็นเมล็ดอะไรสักอย่าง <laughs> โอเค คุณได้ trust your innocence นะคะ ก็คือเหมือนแบบว่า ได้ high heart จักระ balance force นะคะ คือเหมือน พลังจิตวิญญาณคุณใน ห้วงเวลานี้ คุณรู้สึก อืม เชอสัมผัสได้ว่ามันสื่อออกมาแบบบริสุทธิ์ไร้เดียงสามากๆนะคะ คุณ คุณพยาเหมือนเขาเรียกว่าอะไร คุณสื่อสารทุกอย่างผ่านสายตาของคุณนะคะ คุณไม่ใช่คนที่พูดเยอะหรือแสดงออกมากนักนะคะ ยกเว้นว่าเออคุณรู้สึกอยากแสดงออกจริงๆ แต่คือมันจะไม่ใช่ทุกครั้งไปนะคะ แต่คุณเนี่ยมีแววตานะคะ ที่ใสซื่อที่ใช้สื่อ สิ่งต่างๆออกมานะคะ จิตใจคุณสูงมาก นะคะ สำหรับสำหรับพลังงานกองนี้นะคะ คุณจะไม่ยอมทำสิ่งผิด หรือเอาตัวเองเข้าไปในจุดที่มันผิดที่ผิดทางนะคะ หัวใจคุณเต็มไปด้วยความรักแบบใสสะอาดนะคะ บริสุทธิ์ใจนะคะ ไม่ริษยาใคร คุณดูเป็นคนที่มีความสุขนะในตอนนี้ทุกอย่างสมดุลกันไปหมดนะคะ มันอาจจะมาจากที่จากการที่คุณได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์นะคะ แต่คุณโชคดีมากนะคะ ที่คุณเชื่อในตัวเอง เชื่อเสียงที่คุณบอกเสมอว่าคุณควรไปทางไหนนะคะ และเสียงนั้นมาจากหัวใจของคุณนะคะ พลังงานคุณน่านับถือมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันนะคะ วันนี้ Pick a card ในวันนี้นะคะ ใครจะมารับบทคลั่งรักคุณดูสนุกสนุกนะคะ อาจจะเป็นแฟนทิพย์มโนจิตนะคะของชาวเราก็ได้นะคะ Queen of Swords อาจจะเป็นแฟนทิพย์แฟนมโนจิตของเรา มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย อย่าซีเรียสนะคะ อยากดูแบบซีเรียสแก้ปัญหาได้จริง เป็นดวงของเราเอง นะคะ แนะนำดูส่วนตัวนะคะ รายละเอียดใต้คลิปนะคะ อืม เฉลี่ยคนนึงก็ประมาณ สอง ชั่วโมง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นี่ถูกมาก นะคะ ถือว่าสร้างบุญกุศลกันมาปลดล็อกความรักกันนะคะ เชิญไม่ได้ดูเป็นอาชีพหลักนะ แต่ก็ปลดล็อกให้หลายท่านแล้วนะจ๊ะนะคะ คุณได้ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Wands Seven of Wands นะคะ พลังงานของคุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ ธนูเมษสิงห์ อืมนะคะ คือตอนนี้เหมือนมีผีเสื้อบินรอบรอบตัวคุณเลยนะคะ เหมือนเขาเอาผีเสื้อมาปล่อยอะที่ที่รอบตัวคุณนะ คุณอาจจะเจอ คนที่คุณคิดถึงกันมาตลอดนะคะ สำหรับหน้าไพ่นี้มันอาจจะเป็นความรักแบบ แอล จี บี ที คิว ได้นะ แบบเพศที่สามเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย มัน อืม มันขึ้นประมาณนั้น แล้วก็ เป็นความผูก เพราะมันเหมือนแบบมันเป็นความผูกพันกันแบบลึกซึ้งอะเออลึกซึ้งแบบว่าอาจจะเคย หน้าไพ่ขึ้นเหมือนแบบอาจจะเคยห่างกันไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็ อืม เหมือนกับมีความรู้สึกในจิตพูดว่าไม่ได้อะมันต้องเป็นคนนี้แล้ววนกลับมาประมาณนั้นนะคะสำหรับหน้าไพ่นี้นะ อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คือมันเป็นความสุขแบบไม่หวือหวา นะคะ แต่มันเป็นความสุขแบบ stable แบบคงที่ ไม่มีลดลงเลยนะคะ นั่นหมายความว่าดูแลทุกอย่าง นะปฏิบัติพัดวีตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ คือเนี่ยมีมันมี The Tower ขึ้นด้วยเนาะ คือถ้าคุณมีอะไรที่เหมือนกับเคยขัดแย้ง แตกห่างกันไปเนี่ย หน้าไพ่กองเนี้ย ขึ้นว่ามีโอกาสได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะนะคะ กองนี้มีความคลั่งรักแบบดีอะ คลั่งรักแบบรักแท้แบบอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงอะเออ ประมาณว่า คือทำทุกอย่างเท่าที่ เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำให้กันได้ในในเรื่องของความรักคือ คือครบองค์ประกอบนะคะ เต็มสิบไม่หัก นะคะ เขาเนี่ยรู้ว่าคุณรักอิสระ และตัวเขาเองก็เขาก็รักอิสระด้วยเหมือนกัน แต่ว่าคือคุณคือเขารู้ว่าเอ่อคุณไม่ต้องการผูกมัดนะคะ อืม แล้วก็มันเหมือนกับ มันอาจจะมีใครพยายามเป็นเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะ แบบ มาแย่งอะ่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณอาจจะฮอตแหละนะคะ หน้าไพ่ขึ้นงั้น เหมือนแบบคุณอาจจะแบบ so hot อะ เออ สาวฮอตหนุ่มฮอตอะไรเงี้ยนะคะ คือมันขึ้นเหมือนกับว่าอาจจะเคยแยกย้ายกันไป มีทางเดินด้วยซ้ำ กองนี้มันเหมือนกับยังไงก็จะได้วนกลับมาดูแลกันอีก มันเป็นพลังงานมโนจิตของชาวเราหรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นเธอก็อยากให้รักษาเอาไว้เพราะเขารักคุณมากๆเลยนะคะ หนึ่งในใจนะคะ Ace of Pentacles นะหนึ่งเหรียญหนึ่งในใจไม่เคยวอกแวกนะ ล็อกเป้าหมายเอาไว้ตั้งนานแล้ว นะ ไม่รู้ว่าด้วยเวรด้วยกรรมทำให้ต้องพลัดพรากจากกันหรือเปล่า หรือถ้าคุณเพิ่งมาเจอกันหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันโดนเหมือนแบบ เหมือนสแกนล็อกเป้าหมายเอาไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เขาจะตามหาคุณจนเจอ ยิ่งกว่าสมบัติล้ำค่าซะอีกนะคะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็คุณอยากจะทำอะไรนะคะ เขายอมทุกอย่าง คือแพ้ทางเลเวลร้อยอ่ะ เออ แพ้ทางแบบ แพ้ทางแบบทุกทางนะคะ อืม คือเขาเนี่ยไม่เคยยอมใครนะ คนคนนี้นิสัยธาตุไฟนะ ไม่ได้ยอมใครนะคะ เป็นคนแบบเชื่อมั่นดึงดัน ใครสั่งไม่ได้นะคะ คนนี้ แต่นะคะ The Strength ยกเว้นคุณคนเดียว อืม โอ้โห มันแบบว่า เออ มันเป็นความรักที่ดีมากๆนะจริงๆ จริงๆ ลักษณะหน้าไพ่เนี้ยเคยเห็น เกิดขึ้นจริงๆนะคะ เป็นเหมือนแบบเป็นลักษณะที่แบบว่า เออ เหมือนคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เป็น แอล จี นะคะ แอล จี บี ที คิว เขาสมัยเรียนแล้ว แล้วก็ห่างกันไปแยกกันไป สุดท้ายวนกลับมาคราวนี้อยู่กันเป็นสิบสิบปีเลย ไม่ไปไหน แล้วก็ดูแลกันแบบเหมือน support สนับสนุนพึ่งพากันและกันได้อย่างแบบดีมากอะค่ะ อืม Oracle บอกว่า อืม Oracle ก็บอกนะคะว่า ประสบการณ์ต่างๆสะท้อนให้เห็นสภาพความเป็นจริงของหัวใจเขาแล้วล่ะนะเขายอมแล้วจ้านะคะ อย่างเงี้ย เหมือนประมาณว่าไม่มีคุณเขาตายดีกว่านะคะ ประมาณนั้น เป็นอิสระภาพที่ เป็นอิสระภาพที่ ไร้ความกลัวนะคะ คือตอนนี้เขาปลดล็อก และรู้ใจตัวเองแบบขั้นสูงสุด บรรลุไปแล้วนะคะ รู้ใจตัวเองแบบบรรลุ เออ เป็นคนที่รู้ใจตัวเองมากๆนะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขาแล้วนะ นะคะ อืม สุดยอดไปเลยนะคะ เป็นอีกกองไพ่ที่ถ้าหากมันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันเป็นความโชคดีแบบหาอันที่สุดมิได้เลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากคุณตามหากันอยู่ ขอให้พบเร็วๆนะคะ หรือถ้าใครพลาดจากกันแล้ว รอวันที่จะวนกลับมาเจอกันนะคะ ก็ขอให้ วันนั้นน่ะมาถึงเร็วๆ มันคงเป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ กด Subscribe ไลค์ แชร์ Subscribe ไลค์ แชร์ช่วยด้วยนะ ขอบคุณค่ะ